อ่ะตัวนี้ประทายนะครับประทายโคราชนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับน้ำอ้อยขายดีนะฮะนี่ เครื่องคั้นน้ำอ้อยของเรานะครับไม่ได้ขายนะครับ มีลูกค้ามาสั่งตลอดนะครับคั้นส่งเขา ขายส่งก็ขายครับขายเองก็ขาย มาเท่าไหร่ก็ นี่ อ้อยนี้ประมาณ หนึ่งเมตรสองเมตรสี่เมตรกว่าน่าจะประมาณสี่เมตรสองเมตร หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรกว่า เกือบสี่เมตรนะฮะ อันนี้ยาวมาก เดี๋ยวก็ตัดออกก็ได้นะครับ จึ๊บนี่นะฮะ หมุนหมุนยัดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะฮะ ขายน้ำอ้อยจนรวยนะครับจะบอกให้ซะนะฮะเราเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่แล้วนะครับ